พี่เต้มงสวยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปตัดไฮไลท์ให้ <laughs> น้าเริงสวัสดีครับน้าเริง ครับสวัสดีครับ ตายอาเซหมดกระเป๋าเลย
โอ้โห ใครๆก็ตายอาเซ ดูไม่ เลย
โทษกันโทษกัน
ก็จะดูอาเซเลยมาช้าอยู่เนี่ย
ตายหมดกระเป๋าเลย
วันนี้ดูตึ้งตั้งตึ้งตั้งดีจังเลย
บอลนะ
ดูเข้ากันโบ๊ะบะโบ๊ะบะ
อ้าวบอกบอลเลยเดี๋ยวเลยตียิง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  เอาบอลเด้งแล้วอาจารย์โก้อาจารย์โก้ หาใครไม่เจอแล้วอาจารย์โก้ เอาสวยงามนิดเดียวนิดเดียว ครับ ขาดสองคน เดี๋ยวก็มามั้ง ทีมน้าเกินเหรอ
เปล่าเปล่าพอดีพอดี
พอดีนะ
มีผ่อนแรงบ้าง
ผ่อนแรงบ้าง
เพราะผมไม่ค่อยมีแรง
ได้จุดโทษแล้วเหรอ
ก็โดนยิง
อะไร
โอ้ยเหี้ยชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว
เล่นลิเวอร์นำแล้ว
ฮะ
ลิเวอร์นำแล้ว
แล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย ต่อครึ่งลูกยังไม่กล้าไม่กล้าใส่เลยอ่ะ
นิวมายัง นิวมายังนิวยิงยังครับนิวนิวคาสเซิล แต่ยัง
แมนเชื่อผมว่าทะลุอ่ะแมนยูอ่ะ
แมนยูลูก
แต่ดึกไหมอะพี่
นิว
ดึกดึกเที่ยงคืน
เที่ยงคืนอ่ะอ๋อ
เชื่อเลยพี่
ผม
เต๋
เรดอาร์มี่
เรดอาร์มี่ทูนามิ
ทูนามิ
ต้องมีสามอ่ะ
ต้องมีสาม
เอ้ย
แมนยู
เชื่อผมเพราะแมนเอาไม่อยู่หรอกทีมแม่งลงตัว
เอาว่าต่อไว้ก่อนนะเอาว่าต่อไว้ สาม
ผมไปต่อให้ลูกครึ่งอ่ะ
สามเพื่ออุ่นใจ
ผมผมว่าเกินนะเพราะเพราะดูจากลักษณะแล้วไม่รอด
ถ้าลูกแรกมาไวนะ
เนี่ยได้ไปแล้วครับ
เอานำแล้วเหรอ
เนี่ยนำแล้ว
ใครยิงอ่ะพี่
ตามไปสามใบอ่ะ เอเวอร์ตันทีมเดิมเปล่า
มันเปลี่ยนโค้ชอ่ะ
เปลี่ยนโค้ชเหรอ
อ่ามันเปลี่ยน เขาบอกโค้ชเบิร์นลี่ฮะ
เฮ้ยไม่รับบอลนะ หวีดดังหมดเลย
นะฮะ
หวีดดังหมดเลยใช่ไหมพี่ตี
โอ้การนายนายนาย โทษพี่เขาโทษพี่เขา อ่านอยู่นี่ไงอ่านอยู่นี่ไง โอ้สวยงาม
สีเดียวกันไง
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ สองแชมป์ อาจารย์โก้งานสักทีดิ โอ้โหย ยิงหรือฉี่เนี่ย
เฮ้ยนั่นก็คนละสีนะ
เต็มติ้นไอ้ไงโอ้โห โอ้ เปิดมา เปิดมาเต็มติ้นตาเฮ้ย ตายเดียวตายเดียว ตายเดียวตายเดียว โอ้ เร็วเร็วเร็วลุกลุกตายเดียวตายเดียว หลุดแล้วฝั่งนู้นหลุดแล้วไปเต็มตีนงานเลยเออไป ออกคู่